เอา
เปล่าอะไรพี่
ที่พี่ให้มาออกเลยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก พวกมึงจะได้ไปเคลียร์ชีวิตพวกมึงจะได้ไม่ต้องภาวะพะวงเรื่องนี้ลาก็จะได้ไปได้เลยไม่ต้องมานั่งพิมพ์อยู่เข้าใจเปล่า ไม่ได้อยากให้ออกหรอกไอ้เหี้ยแต่มัน ถ้ามันมีจังหวะให้ออกได้มันก็จะได้เคลียร์เป็นเรื่องๆไปกูก็ต้องเดินหน้าต่อพวกมึงก็จะได้ไปเคลียร์ของพวกมึงด้วย
ก็เอา
ตามนั้นเอา
โอเค
อดีต
เชื่อว่าพวกมึงก็ยังวนเวียนอยู่นี่แหละพวกมึงก็น่าจะวนเวียน
เราจะไม่บอกลากันเพราะเราจะไม่ลาจากกันไปไหนครับพี่
โถูกครับพี่บ๊อบพี่
เฮียใครอ่ะไอ้บีดเหรอ
ครับพี่รอไหม
เฮียเดินกับคนในแก๊งเลยสัตว์
ผมรอไหม
ไอ้โบยิงก็ได้เข้าแล้วไอ้โบยิงอย่าลืมไป save ชุดด้วยมึงอ่ะไปหาชุด save ด้วย
เข้าใจไหมน้องพี่
ไอ้บัตรเลียก่อนเลยไอ้บัตรเลียก่อนเลยนั่นแหละนั่นแหละต้องงั้นแหละ
เขาหลังเราเป็นน้องเข้าใจเปล่าเรียกกูพี่
ไอ้น้องมึง เดี๋ยวกูตบ
นั่นแหละ
นั่นแหละสีมาก เอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแจ็คอยู่ไหนไอคอนอยู่ไหนไอคอนอยู่ไอ้แจ็คอยู่ไหน
นั่นแหละกำลังมาพี่
ผิดแล้วเราต้องไปเข้ารีเบลไหม
อะไรนะ
อะไรอะคาเรเบล
ก็มียามแล้วไง
ไม่ก็เดี๋ยวไปดูไงเดี๋ยวคุยกันก่อนไงคุยเสร็จมันต้องเฝ้าตั้งชั่วโมงนึงอะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์
black market เอาให้
เหี้ย เอาออกไปใช้ชีวิตไว้ไอ้เหี้ย
ใจหายอยู่นะพี่
แต่มันออกตอนนี้มันไม่เท่าไหร่เพราะวัน meeting <laughs> มันปล่อยกันไปหมดแล้วไอ้เหี้ย สัตว์วัน meeting แม่งหนักจัดไอ้เหี้ย วันที่สองอ่ะหนักจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย เสียน้ำตากันลืมล่ำเลยไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ย
ไอ้บางเสียน้ำตาของเขาไปเนี่ย
ไอ้บางเสียอย่างเดียวเสียน้ำตาเหมือนกันไอ้บางเสียน้ำตาเหมือนกันเสียน้ำตาตอนอ้วกไอ้เหี้ย
เกือบจะเสียอย่างแล้วพี่
เสียอะไร
เสียชีวิต เกือบเหมือนกันมีเสียชีวิต
ไอ้เหี้ย
เงินที่ได้มาเกือบไม่ได้ใช้เลยเหี้ย
เกือบไม่ได้ใช้เกือบเสียชีวิตพี่
ไอ้เหี้ย
พี่ขอข้าวหน่อยพี่
ไอ้เหี้ย
970ขอข้าวได้ไหมพี่
แถวข้าวไอ้บัตรเลย เอา
เปล่าอะไรพี่
970
ที่พี่ให้มาออกเลยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก พวกมึงจะได้ไปเคลียร์ชีวิตพวกมึงจะได้ไม่ต้องภาวะพะวงเรื่องนี้ลาก็จะได้ไปได้เลยไม่ต้องมานั่งพิมพ์อยู่เข้าใจเปล่า ไม่ได้อยากให้ออกหรอกไอ้เหี้ยแต่มัน ถ้ามันมีจังหวะให้ออกได้มันก็จะได้เคลียร์เป็นเรื่องๆไปกูก็ต้องเดินหน้าต่อพวกมึงก็จะได้ไปเคลียร์ของพวกมึงด้วย เออเอาไอ้เหี้ยตามนั้นแหละ
ตรงเป็นหมาเลยเฮีย
หวังว่ามึงจะไม่เหมือนในกะลากับไอ้อาร์ตี้นะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ที่แบบว่าบอกว่าอะไรนะ ไม่ว่างเล่นครับพี่ อยู่แม่งทุกวันไอ้สัตว์ เออเอาเหี้ย
ขอบคุณครับพี่
เออ
เราจะคิดถึงน้องเปล่า
มึงใครเนี่ย
<laughs> เออไอ้เหี้ยดิวร้องไห้ไอ้เหี้ยดิวร้องไห้อีกแล้ว
ดิวร้องอีกแล้วหรอวันนั้นก็ร้อง
ร้องอีกแล้ว
อ๋อ
วันนั้นก็ร้องไอ้สัตว์
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับพี่
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
เออ
ถ้าพี่ยังจำได้ ที่ผมมาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะอะไรที่ผมคุยกับพี่ตั้งแต่วันแรก
เออกูรู้ว่ามึงจะพูดแต่เหี้ยเลยเนี่ยไอ้สัตว์พากูจะร้องด้วยเนี่ย
ไม่ร้องพี่เราผู้ชายยุคใหม่แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
เหี้ย แข็งเก่งทุยไอ้เหี้ยแข็งเก่ง ไอ้เหี้ยเออเอาไอ้เหี้ยกูจำได้หมดแหละมึงมาอยู่ในจุดนี้กันเพราะอะไรอ่ะ เออแต่คนเรามันก็ต้องไปหรอวะไอ้เหี้ยเข้าใจเข้าใจ โชคดีกับเส้นทางที่เลือกเว้ย สู้
ขอบคุณครับพี่
ๆเออขอให้ประสบความสำเร็จไอ้เหี้ย ประสบความสำเร็จแล้วก็อย่าลืมมาสปอนพวกกูด้วย
ได้ครับพี่
สาธุ
สาธุ
เออ see you ไอ้เฮียฟิลบอกมาพิมพ์ในช่องกูบอก see you ครับพี่ชาย see you
ลูกแดงมีใจร้อยลุงโบ๊ทฝากมา
ใครพิมพ์นะเฮีย
นายพิมพ์
ก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกพี่ก็ เนี่ยแหละพี่
เจอได้ในวันโลเงี้ย
เบียร์เขาเคยเล่น ถ้าอยากเจอช่วงนี้ต้อง ROO พี่
บาโลไม่ค่อยเจอพี่เจอ RO ได้อยู่ครับ
มึงจะไม่พาคนในแก๊งไปเล่นนั้นทั้งวี่ทั้งวันใช่ไหมไอ้บ๊อบ
คนในแก๊งอะพาผมเล่นพี่เฮียผมอยากจะด่าแม่งเหลือเกินเนี่ยเฮีย
ขอโทษตำรวจทุกท่านจากใจโอเวอร์
เออ
กูก็บอกอยู่ว่าจะไม่เล่นยังไม่เล่นแม่งก็เล้าอยู่นะไอ้เฮียซื้อไอ้ดี300ต้อง30,000
คอนเซปต์นี้แปลกๆจัดไอ้เหี้ย ต้องระยามเหี้ยอะไรไม่มีขาเนี่ยไอ้เหี้ย ควาย
คนละชุดกันไงวะ
เหี้ย
ไอ้โกงบอกมันดิโกงบอกมันดิให้มันไปใส่ขามันดิให้เราดีๆดิ
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนอีกไอ้เหี้ย
เออ
ใครอยู่ตรงนั้นนะพี่ไอ้แกนใช่ไหมพี่ ไอ้กิวแล้วผมถ่ายกิวแล้วกัน
เหมือนคนที่ไม่มีขาจะเป็นไอ้
ตรงนั้นมีใครตรงนี้ตรงนั้นใครคุยรู้เรื่องบ้างวะตรงนั้นอะมีชื่อใครบ้างที่คุยรู้เรื่องอะ
ไอจิมมี่ปะ
ไอ้กิวหรือปะไม่มีขาไอ้จิมสายสุด
สวัสดีครับคุณโกเฮียอะไรมึงไปใส่ขาให้เรียบร้อยดิไอ้เฮียเดี๋ยวก็โดนอีกอะไป
ไอ้บางไม่มีกูแล้วดอสซี่ขอเฟียวๆหน่อย
เออมึงรีบไปใส่ให้เรียบร้อยก็ได้ให้มันไม่หาย
ต่อให้งามๆเลย
ถ้าพี่อ้วนสั่งเมมเมื่อไหร่ไฟไหนจะสกอร์ศูนย์มึงให้คนอื่นเล่นปืนนะ
ก่อนจะไปก็ไปกันมาได้แล้วกันพี่ มันอยู่เส้นกันจะนานแล้วยูเทิร์นกลับรถออกมา
เอาไอ้เหี้ยเขาเมมอ่ะไอ้เหี้ย
นิดเดียวไงบางบัวทองกับสุพรรณนะถูกปะล่ะ
อยู่แล้วเพื่อนอยู่แล้วพี่เจอได้
เอ้ยเดี๋ยวตอนมีบ้านก็อย่าลืม เข้าเมืองกันมาแล้วก็ไปอยู่ที่หน้าบ้านกันด้วยล่ะ เวลามีเข้ามาจะได้แบบ อยู่บ้านกันไม่ใช่ไปอยู่ตามแลน เราได้บ้านก่อน มาแหละไปพักผ่อนคนออกก็โชคดีเว้ยไอ้เหี้ยสู้ๆไม่ไอคอนแต่มึงยังอีสปอร์ตอยู่ใช่ปะล่ะ
ใช่ครับใช่ครับพี่
มันยังเล่นได้อยู่ใช่ป่าวะไอ้เหี้ยมึงออก
เล่นได้พี่เล่นได้เล่นได้ครับพี่เล่นได้
ถ้ามึงตอบ
เฮ้ยมึงตอบอะไรมึงคนเล่นเองไงเนาะ
เอาไม่ก็เอา
เอานั้นเอา
โอเค
อดีต
กูเชื่อว่าพวกมึงก็ยังวนเวียนอยู่นี่แหละพวกมึงก็น่าจะวนเวียน
เราจะไม่บอกลากันเพราะเราจะไม่ลาจากกันไปไหนครับพี่
โถครับพี่บ๊อบ
พี่
ไอ้เหี้ย อย่าให้เหี้ยลอสพูดคำนี้นะกูจะกระทืบหน้ามึงให้ด้วยไอ้เหี้ย
หายไปเลยเฮียคุย
เฮ้ยมันบอกกูว่ามันไม่มีไฟเล่นแล้วไอ้สัตว์และตอนพูดกับกูก่อนออกแล้วพูดกับกูดิบดีเหี้ย เจอตอนนี้กูเอาแม่งหายหมดตัวจริงด้วยไอ้เหี้ย
พี่รู้ว่าผมเคยเครียดอยู่พักหนึ่งช่วงที่พี่ดำคุยกับผมหน้าบ้านบอกว่าน่ะงั้นมึงก็ลอยล้อกลับมาแล้วมึงค่อยออกผมไม่คิดไอ้เหี้ยเมื่อไหร่ไว้สัตว์
ไอ้เหี้ย แม่งโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์ เจอตอนนี้กูเอาแม่งหายหมดตัวจริงด้วยไอ้เหี้ย นั่นแหละ ไอ้โกก็ช่วงนี้ก็ติดเรียนใช่ไหมเดือนหนึ่งที่มึงขอกู
ใช่พี่ใช่ครับใช่
ติดแล็กเชี่ย
กูเห็นแม่ง
พี่จ่ายเงินแก๊งหน่อยพี่
จ่ายเสร็จจะออกเลยไหมล่ะ981
ไม่เดี๋ยว รอจ่ายอีกเดือนหนึ่งพี่ขอฟาร์มอีกเดือนหนึ่งอ่ะ
โอเค981มึงออกมิถุนาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่พี่เลขอะไรพี่
981โอ้ยสัตว์โอเค เดือนหน้าเก็บ3 ล้าน3 ล้านหรือ3.5 ล้านนี่แหละหาฟาร์มไว้แล้วกันเดี๋ยวบ่อยที ชื่อ
เฮ้ยกูไม่ได้ไปไหนนะใครไม่มีสกิดมานะ
บ๊อบไม่พูด
แปลก
อะไรอ่ะ
ต่อยอดธุรกิจต่อยอดธุรกิจ
แทนที่ไอ้เหี้ยแทนที่จะมาให้กูบ้างไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยใครไม่มีสกิด
ผมเหลือในตัวเนี่ยอยู่เหลือ 4M เนี่ยไอ้เหี้ยไม่รู้แม่งหายไปไหนหมด
อะไรให้อะไร981
ไม่แล้ว 4M นี้มาจากไหนรู้ไหมพี่วันนั้นอะที่ขายว่าเจมให้พี่ไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงเอามึงไม่เก็บไว้ใช้อ่ะไอ้คอน
ไม่ครับผมแบ่งไว้เผื่อน้องๆแล้วครับพี่
อันนี้มึงเอามาช่วยใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ครับค่าประมูล
โอเค thank you ไอ้เหี้ย
โอ้พี่กี่สิบเลยปะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เป็นร้อย
2M เถอะไอ้สัตว์ thank you thank you
พี่คอนแม่งโคตรเท่เลยว่ะพี่
ไม่เท่หรอกน้อง
มีประโยชน์กับคนบางคนในแก๊งอีกจริงพี่เนาะพี่ ไม่บ๊อบเนาะพี่
เฮ้ย
เดิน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 มานี้ทำไมเนี่ย
ไม่เอ้า กูเดินมาหามึงเหรอบังเพื่อน
เปล่าเมื่อกี้พูดดูไม่มีประโยชน์
ไม่แต่
จ้องมาเลย
กูไม่อยู่แล้วอ่ะปืนหลักกับไม่ถึงเวลาเฉิดถูกเวลาโกไอ้โฮบอะ
นั่นแหละ
ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอที่นั่ง
พีก็น่าจะได้อยู่
พี่อีกอะพี่หมอพี่อีกน่าจะ
นั่นแหละเดี๋ยวกูกลับไปอ่านข่าวเอง ถืออยู่เงี้ยทั้งวัน
เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยว ชื่อไอ้โกแทนไอ้บ๊อบ ใช่ปะ
ใช่พี่
แล้วใครแทนไอ้โกวะอ๋อไอ้เหี้ยเค้ก
ไง
ใช่ครับผมจะให้รางวัลพี่โกคืนพี่โกไม่เอาพี่
ไม่เอาหรอกมันติดกลิ่นอื่นไปแล้วไอ้เหี้ย
เอากินอะไรพี่
กลิ่นมึงไง
เอาไม่มีกลิ่นพี่อาบน้ำทุกวัน
ระดับเค้กอาณาเลยนะพี่
เอ้าไอ้บัตร
ผมแห้งไวด้วยเลยฮะ
ไม่ต้องเป่าอ่ะ
ไม่ต้องเป่า
ยังมีผมกูยังไม่มีกูไม่มีผมไอ้ควาย ผมกูแห้งไวกว่ามึงอีกไอ้เหี้ยกูไม่ต้องเป่าเลย
ไอ้เค้กมึงต้องจ่ายอีก 10M ใช่ปะ
ใช่ครับพี่
มึงมี M ละ
รับของไปตอนนี้เหลือประมาณ 4M พี่
โอเค ไอ้โก
ครับพี่ว่าไง
เดือนนี้มึงส่งเงินแก๊งไหวเหรอวะ ไม่ไหวหรอกว่า
2.5 ล้านไหมอะพี่
งั้นมึงเอาไปสัก2 ล้านไหม
ได้พี่ผม2.5 ล้านไม่ถึง2.5 ล้านก็ได้พี่ อีก500,000ยังถือว่าช่วยผมไงช่วยลดประมูลได้ไงพี่ แก๊งมันก็ต้องการผมมีพวก ทุนสำรองเก่าอยู่พี่
งั้นเป็น2.5 ล้านนะมึงไหวชัวร์นะ
เฮียอะไร
ครับไหวพี่
โอเคดีนะกูว่าโชคดีมากที่เดือนนี้เลือกเก็บ2.5 ล้านกูว่าโชคดีมากเลย ก็เดือนนี้ดูทรงแม่งแบบมันลากันเยอะมันแบบมันทำนู่นทำนี่กันเยอะไอ้เหี้ย
มันหยุดด้วยนะพี่
เออมันหยุดกันเยอะไอ้เหี้ย ส่วนโบอิ้งยังไม่ต้องส่งนะมึงเอ้ย คือตอนนี้กูกำลังคิดอยู่ว่าโบอิ้งอ่ะอาจจะต้องส่งหรือเปล่า กับไซเบอร์เพราะว่ามึง แต่กูว่าแม่งก็ไม่ควรอยู่ดีอ่ะ ยังก่อนแล้วกัน
ไม่ต้องส่งหรอกอิงแต่แค่เดือนนี้มีประมูลรถเองช่างมาเถอะน้อง
ประมูลรถมาพวกมึงก็ใช้อ่ะ
เออไม่ต้องส่งหรอกไอ้เหี้ยกูส่งกันมา2 ปีได้เองช่างมาเถอะ
แล้วแต่พี่ว่าอะไรครับพี่ส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้
ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามึงเพิ่งจ่าย 10M มันหนักไป
อ๋อ
แม้มึงจะมีเวลาฟาร์ม
จ่าย 10M ใช่พี่
ใช่มันจ่าย 10M กับไซเบอร์ก็จ่าย 10M เหมือนกัน
จ่ายยังพี่
จ่ายแล้วโบอิงจ่ายแล้วเหลือไซเบอร์ก็มีเงิน ถ้าเข้าปุ๊บก็จ่ายเลย
เข้าทีหลังจ่ายก่อนเข้าก่อนยังไม่จ่าย
ไม่เข้าก่อนจ่าย20ไอ้เค้กจ่าย20แต่จ่ายไปแล้ว10
อ๋อ
ผมจ่ายไปแล้วพี่
ใช่มันจ่ายมาแล้ว10มันจ่ายมาแล้ว 10
เค้กมันเอาเงินไปตีอาวุธพี่โก
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยกูจำได้เลยวันนั้นไซเบอร์โบอิงมาสมัครถามมีอาวุธอะไรมีดไม้ปืนปากแดงมีดไม้ปืนพี่หันไปไอ้เค้กมีอะไรวะมีด <laughs> ไอ้เหี้ย
พี่วันเงียบลองฟังก่อนมีดแล้วจะมีอะไรตามมาเปล่าวะเหี้ย
มีด
หายยาวเลยมีดเส้นหายเลย
เหี้ย
ว่าพี่เค้กเลยพี่
มีดเล่มเดียวเลยไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็หาได้
ไอ้สัตว์
มีด้วยพี่ปืนที่หายไปแล้ว
ปืนที่หายไปแล้ว
เค้กเลยพี่ว่าพี่เค้กเลย
แต่ผมอ่ะเพิ่งรู้ว่าไอ้เหี้ยคิมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยแม่งคลังแสง
มาเชแดงพี่มาเชแดง
มันไม่มีมาเชไม่มีมาเชมันเหลือมาเชไอ้เหี้ยไม่ตอนนี้ดูในตารางอาวุธแม่งก็แบบโอ้โหเหี้ยคือแบบ
พี่ถ้า
คือเอาง่ายๆว่าตอนเนี้ย
พี่คิมนี่เท่าไหร่อะ
มีแค่ไซเบอร์คนเดียวอ่ะที่ไม่มีอาวุธแดงอื่นอ่ะ ที่เหลือคือแบบอย่างน้อยมีปากฉลามกับมาเชนแน่ๆอ่ะดูดิทุกคนเลย
เอ๊ะใครมีข้าวปะไอ้สเต็กอะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋าอะไรพี่
ก็บอกเลย
1382ไม่เอาจากไมกี้นะ
โอ้โหไม่เป็นไรพี่
แต่เดี๋ยวต้องขึ้นไม้ต้องรีบขึ้นไม้ให้ไอ้เค้กก่อนมึงควรจะต้องมีไม้ไปเล่นได้ละ
ผมยังตีไม้ไม่ติดเลยพี่
เออมึงอดทนก่อนเดี๋ยวให้ตียังไงมึงก็ต้องขึ้นเฟรมเรื่อยๆอยู่ดีมึงได้ตีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงเอาจริงๆนี่มันมีคนที่แม่งแบบเปลืองแก๊งอยู่เหมือนกันนะค่าตัว30ค่ามาเช70
โอ้โหไม่พูดถึงเขาไม่ได้อยู่แล้ว
คนนี้แม่งไม่พูดถึงไม่ได้
100 ล้าน
เจอ meeting ก็แดกเหล้าเอาตังค์อย่างเดียวไม่สนชีวิตเลยจะตายไปหาหรือเปล่า
ไป meeting กับเพื่อน
เออ
นอนไป3 วัน
บางไปเรือกล้วยโคตรหนุกเลยเนาะที่ไปเล่นกันเนาะ
ใช่น้องใช่
อะไรไปบางอยู่เกาะไงไม่เห็นเหรอวันนั้นนะมันขับไปเกาะแล้ว
กูอยู่เกาะนะเกาะอยู่ที่เตียงนะเห็นน้ำทะเลกูกินแปลกๆกันไม่รู้พี่วันนั้นอะ
ไปแยกย้ายเอ้บ๊อบไปเจอพี่ตู้ล่างฝั่งซ้ายดีกว่าไป
ครับพี่
เข้มบอย
ไป
เจอกันพี่
ไปแยกย้าย
เจอกันพี่
ไปที่
เจอกันพี่
ก่อนพี่
ของอะไรวะ
เจอกันพี่
เจอกันพี่บ๊อบเจอกัน
แจ็คน้อง
ไปเจอตู้ล่างฝั่งซ้ายได้ไหม
เจอกันเว้ย
ได้พี่ได้
เปิดห้องบังไปเฮียหน้ามืดไปนาทีนึง
ฮะไอ้บังใช้ขายยาอยู่เพื่อน
บัง
เจอกันเว้ยแจ็คน้อง
บังใช้ที่เราขายยาอยู่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ขายยาอยู่
ข้างนอก
พี่แจ๊เจอ
แลกกันไหม
ไม่พี่
ไม่แลก
ไอ้บาส
ไม่แลก
ว่าไงครับพี่
ไม่ชอบแท็ก
แบ็คมาร์เก็ตตู้ล่างฝั่งซ้าย
ได้พี่
เจอกันเว้ยแจ็ค